สวัสดีครับ อีก 3 ชั่วโมงก็จะเข้าสู่ปีใหม่ 2017 แล้วครับ ปีใหม่ภาพที่ผมเห็นเอากล้องขยายมาส่องดูล่วงหน้า ชัดเจนครับว่าคลื่นลมจะแปรปรวนหนักหน่วงระดับโลกและก็จะกระทบถึงประเทศไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้ เริ่มต้นจากในทำเนียบขาวจะมีคนไปนั่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ จะเปลี่ยนกติกา เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนสมการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างชนิดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นั่นคือเรื่องใหญ่ที่คนไทยจะต้องคอยจับตาและปีใหม่นี่ก็จะมีการวิเคราะห์วิจารณ์ผ่าน Facebook Live ที่ผมทำอย่างนี้แหละครับ มีเรื่องเบื้องหลังเบื้องลึกที่จะมาวิเคราะห์มาเล่าสู่กันฟัง และประเมินว่าจะกระทบไทยอย่างไร ก็จะนำมาเข้าสู่ Anywhere Anytime สุทธิชัย Live นี่แหละครับ เพราะผมคิดว่าการที่เข้ามาในโซเชียลมีเดียสามารถจะมีปฏิสัมพันธ์กับท่านผู้ชม ท่านผู้ที่ติดตามผม และแน่นอนครับเขียนข้อความความคิดความเห็นของท่านว่าปีใหม่อยากจะให้ผมทำหัวข้ออะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่ว่าบอกก่อนเลยครับว่าปีใหม่นี่จะเป็นปีที่ทุกคนต้องตื่นตัวอย่างยิ่ง ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี โลกก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะทำไม่เหมือนกับใครต่อใครที่เคยเป็นคนนั่งเก้าอี้ทำเนียบขาว เขาจะบอกว่า make America great again หรือบอกว่า America first คำว่า America first ก็แปลว่าเขาทำอะไรเขาต้องคิดถึงประโยชน์ของสหรัฐมาก่อน สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในเรื่องของการค้าเสรีในการสร้างกลุ่มที่เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์พหุภาคีนี่ทรัมป์ไม่เอาครับ อาเซียน จะถูกทรัมป์มองยังไงก็ยังไม่ชัดเจน นั่นคือทรัมป์แล้วนะครับ สองก็คือในประเทศจีนเนี่ย เลยกลางปีจะมีการเลือกตั้งระดับผู้นำจีนครั้งสำคัญ เพราะว่าทุก 5 ปีเขาประชุมคอนเกรสของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ปีหน้าครบครับ และปีหน้าจะมีการเปลี่ยนตัวสำคัญสำคัญตั้งแต่ในกรมการเมืองที่เรียกว่า Politburo 25 คน และที่สำคัญกว่านั้นคือตรงไข่แดงของ Politburo 7 คนเนี่ยที่เป็นคณะกรรมการกลางของ Politburo ที่ตอนนี้มีสีจิ้นผิงเป็นผู้นำหลี่เค่อเฉียงเป็นนายกรัฐมนตรี และก็ 7 คนนี้แหละครับที่กุมชะตากรรมของจีน ปีหน้าจะเปลี่ยนครับ สีจิ้นผิงคงยังอยู่ครับ แต่ที่กำลังลุ้นกันกำลังวิเคราะห์กันก็คือหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีจีนจะยังอยู่หรือไม่ และแกนสำคัญสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะเปลี่ยนอย่างไร ที่อเมริกาเปลี่ยนระดับนำจีนก็เปลี่ยนระดับนำปีหน้าจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไงครับ คนที่อยู่นิ่งและกำลังสามารถที่จะเล่นเกมต่างๆ ได้คือปูตินของรัสเซีย ไม่มีการเปลี่ยนที่นั่น เผลอๆจะมีการบอกได้ว่าอีก2 ปีเขาเนี่ยจะสมัครรับเลือกตั้งรอบใหม่เป็นประธานาธิบดีเทอม2ด้วยหรือไม่ด้วยซ้ำไป นั่นคือ2ประเทศยักษ์ที่มีการเปลี่ยนระดับสูงสุด ของอาเซียนเองที่น่าสนใจอย่างยิ่งปีหน้า คนที่จะมาเป็นประธานหมุนเวียนอาเซียนนี่คือประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ครับ คิดดูสิครับว่าผู้นำที่มีสีสันอย่างดูเตอร์เต้มีความละม้ายคล้ายกับ โดนัลด์ทรัมป์ในหลายๆเรื่องที่พูดจาอะไรไม่เกรงใจใครใครจะมาบอกให้เอาใจคนนั้นคิดอย่างนี้พูดอย่างนั้นไม่สนใจฉันเป็นอย่างฉันฉันเป็นผู้นำลูกทุ่งฉันก็จะพูดจาอย่างที่ฉันอยากจะทำ ฉะนั้นก็แปลว่าในอาเซียนเองก็จะมีประธานที่เราก็ยังไม่สามารถจะมั่นใจได้ครับว่า จะนำเอาอาเซียนไปทางไหนหรือไม่อย่างไร เขาก็ตัดอเมริกาแล้วล่ะดูเตอร์เต้บอกไม่เอา2 ปีนี้คุณเอาทหารกลับบ้านไปเลย ไม่ชอบโอบามาแต่ไม่รู้ครับว่าพอโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาแล้วเนี่ยสองคนนี้ซึ่งนิสัยละม้ายคล้ายกันเนี่ยจะดีกันไหม ขณะเดียวกันดูเตอร์เต้ก็หันมาโอบกอดจีนแล้วครับ แสดงความใกล้ชิดสนิทสนมล่าสุดนี่สั่งอย่างนี้เลยบอกการซ้อมรบที่ยังเหลืออยู่ครั้งสองครั้งระหว่างฟิลิปปินส์กับสหรัฐเนี่ยอย่าไปซ้อมรบใกล้ๆ จีนในทะเลจีนใต้เดี๋ยวจีนเขาจะโกรธเอาใจจีนถึงขนาดนั้นเพราะว่าจีนก็ เข้ามาสวมกอดทันที ต้องการที่จะให้ฟิลิปปินส์มาอยู่ใกล้ชิดให้เงินช่วยเหลือมีการพูดจาถึงเรื่องขายอาวุธเรื่องของการค้าการขายกันอย่างคึกคักเลย3เรื่องใหญ่ครับปีหน้าที่เห็นชัดๆยังไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเช่นที่คนกลัวคือการก่อการร้ายไอซิส และการก่อการร้ายในรูปแบบต่างๆที่จะมีการ ระเบิดมีการโจมตีด้วย คนที่ยอมฆ่าตัวตายเพื่อที่จะทำลายล้างคนอื่น เรื่องก่อการร้ายนี่เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติปีหน้าก็ยังมีความหวั่นเกรงกันครับว่า จะยังเป็นเรื่องรุนแรงนี่ยังพูดถึงแค่เฉพาะเรื่องการเมืองและความมั่นคงเศรษฐกิจนี่ น่ากลัวแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่เฟดของอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเงินก็ไหลกลับเข้าไปอเมริกา ดอลลาร์ก็แข็งขึ้นเงินสกุลอื่นก็อ่อนลง ขณะเดียวกันทรัมป์พอขึ้นมาปังปั๊บจะมีนโยบายการค้าแบบของทรัมป์คือใครสั่งสินค้าเข้าสหรัฐจะต้องระมัดระวังเพราะทรัมป์ไม่ต้องการให้สินค้าข้างนอกเข้ามาแข่งกับสินค้าข้างในเขาต้องการที่จะมีภาพว่าเขาจะรักษาไม่ให้คนตกงานฉะนั้นโรงงานต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆของสหรัฐจะต้องมีความคึกคักนั่นก็แปลว่าใครที่ส่งไปขายสหรัฐนั้นจะมีปัญหามีอุปสรรคหนักหน่วงยิ่งขึ้น เงินดอลลาร์แข็งขึ้นเงินไหลกลับเข้าไปการส่งออกจะมีปัญหา ที่เคยคุยกันว่าจะมีเขตการค้าเสรีไม่ว่าจะเป็น TPP อาเซียนบวกกันกับสหรัฐจะเปิดเขตการค้าเสรีกว้างขึ้นเอเปกไม่ต้องพูดถึง ความไม่แน่นอนสูงมากแล้วครับว่าการค้าการลงทุนในปีใหม่นี้จะเกิดอะไรขึ้น นี่ยังไม่พูดถึงเรื่อง global warming เรื่องโลกร้อนที่ คล้ายๆกับว่าทรัมป์ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่แต่สหประชาชาติถือเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญระดับโลกแล้ว ฉะนั้นถ้าทรัมป์ไม่เอาเรื่อง global warming จะเกิดอะไรขึ้น กับสิ่งแวดล้อมกับกฎหมายกติกาทั้งหลายแหล่ที่วางกันมามากมายก่ายกอง ทั้งหมดนี้คือประเด็นที่วางเอาไว้นะครับ ปีใหม่นี้ก็จะเป็นปีที่ผมจะใช้โซเชียลมีเดีย ในการวิเคราะห์ในการเล่าเบื้องหน้าเบื้องหลังของข่าวสับแสงของข่าวทุกเรื่องครับที่เกิดขึ้นในเวทีสากลที่กระทบต่อประเทศไทยผมคิดว่าคนไทยควรจะต้องรู้ทัน และจะต้องเข้าใจและจะต้องประเมินให้ได้ว่าคนไทยเราจะต้องทำอะไรอย่างไรเพราะว่าปีใหม่นี้เป็นปีที่สำหรับเราเอง คนไทยเอง สิ่งที่สำคัญที่ท้าทายเราคือเราต้องพิสูจน์ครับว่าเราสามารถที่จะตั้งรับความเปลี่ยนแปลงในระดับโลกได้มหาศาล ความเปลี่ยนแปลงมหาศาลนี้ที่พูดเมื่อสักครู่นี้ยังไม่รวมถึงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป อาชีพต่างๆของคนไทยที่กำลังถูกกระทบด้วยเทคโนโลยีที่ถ้าไม่ปรับเราก็เจ๊งเราก็ตายเราก็จะไม่สามารถจะแข่งขันกับใครในโลกนี้ได้ นี่ไม่นับว่าปีหน้าเป็นปีที่ท้าทายพิสูจน์ว่าคนไทยพร้อม ที่จะ สมานฉันท์ที่จะมองไปอนาคตว่าตามโรดแมปจะต้องมีการเลือกตั้ง กฎหมายกติการัฐธรรมนูญเราพร้อมหรือยังครับที่จะกลับไปเป็นประชาธิปไตยที่มีคุณภาพ ที่สามารถจะบอกกล่าวกับทั้งโลกได้ว่าเราจะกลับเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยที่เสียงประชาชนจะเป็นเสียงสำคัญที่สุดโดยที่ คนไทยไม่หวาดหวั่นว่าจะมีเรื่อง ความรุนแรงการเผชิญหน้าความขัดแย้งกลับมาอีกหรือไม่ทั้งหมดนี้ปีใหม่มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นน่าตื่นตาตื่นใจและ มีเรื่องท้าทายคนไทยเกือบจะทุกประเด็นครับผมก็จะเป็นเพื่อนที่จะคอยตรวจสอบข่าวติดตามข่าววิเคราะห์ข่าว ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยทั้งต่างประเทศในประเทศมาเล่าสู่กันฟังท่านต้องร่วมในการแสดงความคิดเห็นเพราะว่านี่คือการแลกเปลี่ยนผ่านโซเชียลมีเดียที่มีปฏิสัมพันธ์กันได้ตลอดเวลา anywhere anytime ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเวลาใด เราติดต่อเราแลกเปลี่ยนและเราตรวจสอบข่าวซึ่งกันและกันได้อย่าให้การใช้โซเชียลมีเดียถูก fake news ข่าวปลอมข่าวหลอก ข่าวลวงนี่มาทำให้เสียคุณภาพนะครับเราต้องใช้โซเชียลมีเดียอย่างคนฉลาด และขออวยพรให้ทุกท่านครับที่ติดตามผมที่จากนี้ไป ทุกวันเราก็จะติดต่อปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนกันผ่าน Facebook Live แล้วก็ผ่านสื่ออื่นๆในโซเชียลมีเดียเพื่อเราจะได้ยกระดับของการรับรู้ข่าวสารบ้านเมืองและทั่วโลกอย่างชาญฉลาดครับ ขอให้ทุกท่าน ปีใหม่นี้มีความสุขความเจริญ สมหวังและทำในสิ่งดีๆมีคุณธรรมช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติให้สามารถจูงมือกันเดินสร้างประเทศไทยที่เราอยากจะเห็นให้เจริญก้าวหน้ามีคุณธรรมและ สู้ทุกคนได้ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ